ฝั่งใครก็ช่วยกันเชียร์หน่อยนะครับ ช่วยเอาหน่อย โอ้ยมั่นใจ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่มีแต่ความรุนแรง รอยยิ้มและมิตรภาพ มารู้จักทางด้านซ้ายมือเราชื่อ
ทนงทวยครับ
ทนงทวยนะครับนะ สุดยอดเลยชื่อนี้นะครับนะต่อยมากี่ครั้งแล้ว
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับ ไม่เคยต่อยนะ มาดูด้านขวามือเราชื่อ
อัธพงศ์ครับ
อัธพงศ์นะต่อยมากี่ครั้งแล้วเลย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับ ทั้งคู่เจอกันไม่เคยต่อยกันนะครับนะหันหน้าหากันนะครับนะเรามีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาทีนะครับทำมันให้ดีที่สุดนะฟังกรรมการไม่ไหวบอกไม่ไหวใส่ฟันยาง ไป
ตบมือครับผม
ไปครับกันเลย
ใส่แมสด้วยครับ
พร้อม พร้อม
น้องครับใส่แมสด้วยครับ
ไป
แน่นทุกดอกครับ แน่นแน่นทุกดอก อาจจะพองกับ คุณเคยก็ไม่ยอม แล้ว
อ๋อ
ดูแล้วทั้งคู่มีฝึกซ้อมกันมาแน่นอนครับฝึกซ้อมกันมาแน่นอนครับ เลือดกำเดาเริ่มมีไหลนะครับคอยเช็คดูด้วยนะครับ หนักทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
ไหวนะไหวนะ
เช็คเช็คเลือดกำเดาก่อนเช็คเลือดกำเดาก่อนนะครับ ให้กรรมการดูก่อนนะครับให้กรรมการดูก่อน
ป้า ไหวนะ
สุดยอดครับสุดยอดครับอาจจะพองกับคุณทวยนะครับ
ไป ไป
อ่าลุกเล่นลุกเล่นเยอะหน่อย ดูแล้วมีซ้อมกันมาแน่นอนครับดีครับอย่างนี้ที่เราอยากเห็นดุเดือดกันอย่างนี้นะครับที่เราอยากเห็น
คู่นี้น่าจะได้คู่ดุเดือดนะครับเดาว่า
อ่า ไป เอาหน่อยครับเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย
อ่าอ๋อ
เพื่อนใครฝั่งใครก็ช่วยกันเชียร์หน่อยนะครับเพื่อนใครฝั่งใครช่วยกันเชียร์หน่อย เหลืออีกสองนาทีนะครับเหลืออีกสองนาที
ไป ไป
ต่อยกันดีครับต่อยกันดี ตบมือครับตบมือ
ไป
ได้ได้กวาดลานใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปมาพร้อม
อาตะพงไหวนะทนงทวยโอเคนะ คนต่างรอจังหวะอยู่นะครับตอนนี้ ทนงทวยเอาหน่อยทนงทวยมาทนงทวยมา อัตพงดีแล้ว อ่าเดี๋ยว
อ่าพอพอ
ดูเลือดหน่อยดูเลือดดูเลือดกำเดาหน่อยครับเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแตกไหมอะไรไหมเช็คก่อนนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับโอ้โหเลือดออกขนาดนี้ตบมือกันหน่อยตบมือกันหน่อยอัตพงศ์กับทนงทวยมวยรออยู่ โอ้ยเยี่ยม
โอเค
เดือดนะครับเราจะเป็นคู่เดือดเดือดหรือเปล่า
ไป
ใครชอบนะเมมไว้ในใจเลยครับเมมไว้ในใจเลย ว่าลื่นไหลคนดูหน่อยมา มา
เลย
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที เตรียมตัวหายใจกันให้ดีๆนะ โอ้ยหมัดคอม หมัดคอมหมัดคอม คุณทนงทวยหัวทองนะครับผม คุณอัตพงศ์กางเกงดำนะครับ ขอเช็ดชู่เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเตรียมนะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับขอเช็คนะครับเช็คสภาพร่างกาย เยี่ยม ครับคู่นี้ดูเดือดมาก เอาเสียงตบมือเชียร์ดัง ตบมือเชียร์ดัง สามสิบวิสุดท้ายแล้ว
ไปไปทำดีๆแล้วทำให้เต็มที่เลยแล้วไปไป
สิบวิสุดท้าย ใส่เข้าไป
อ่า
ยกครับ ยกครับหมดเวลา หมดเวลา
เอาเข้าไปแล้ว
ไปพักเลยไปพักเลยไปพักเลย
แต่ต่อยจนลืมเวลาเลย
พักเลย เป็นไงพี่ความรู้สึกเป็นไง เหนื่อยครับ หมดแรงด้วย
จัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้า ในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า จะฟัดก็ฟัดกันเลยไอสัตว์มึงอย่ามาทำเรื่องตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนัก มึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชาย